สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้นะคะเหล่งจะพามาชมบ้านสวนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นบ้านสวนที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่เลยนะคะ พื้นที่ 16 ไร่ 3 งาน 23 ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ แล้วในสวนของเรานะคะ มีต้นไม้มีค่าจำนวนมากเลยนะคะ แล้วก็มี บ้านนะคะที่อยู่หลังเหล่งเนี่ยจะเป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ มีข้างในมี 5 ห้องนอนนะคะ แล้วก็จะมีเรือนอเนกประสงค์อีก 3 หลังนะคะ ราคาที่เจ้าของตั้งขายก็คือยกแปลงเลยนะคะ 35 ล้าน ราคานี้เจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเหล่งจะให้เจ้าของนะคะ พาชมพื้นที่กับพาชมตัวบ้านเนาะ ตัวพิกัดบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะแล้วก็ลูกค้าที่ฝากขายกับเหล่งนะคะ เหล่งขายราคาตามเจ้าของทุกแปลงนะคะ เหล่งรับแค่ค่าคอมมิชชั่น 3% นะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ นี่หน้าบ้านของเรามีรั้วนะคะ มีรั้วรอบขอบชิดเลยนะคะ แล้วก็ทางเข้าบ้านเนี่ยเจ้าของเทพื้นคอนกรีตไว้เนาะ แล้วถนนหน้าบ้านนะคะ เป็นถนนลาดยาง เป็นถนนสาธารณะนะคะ ตัวประตูบ้านนะคะ หันหน้าออกถนนลาดยางเนี่ย หันหน้าทางทิศเหนือนะคะ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลก็คือ 7 เมตรนะคะ ความกว้างของที่ดินของเรานะคะ ประมาณ 60 เมตรนะคะ หน้ากว้าง แนวยาวนะคะ ประมาณ 400 เมตรเนาะ ตัวที่ดินนะคะ เจ้าของได้ปลูกต้นไม้ อายุประมาณสัก 17-18 ปีแล้วนะคะ ต้นไม้ค่อนข้างใหญ่เนาะ ตรงนี้นะคะจะมีเพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไม่เปลี่ยวเนาะเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเดินทางมาจากตัวถนนสุวรรณสอนเส้น 33อะค่ะ เข้ามาประมาณ 2 กิโลได้นะคะ อันนี้ให้ดูข้างหน้าก่อน แล้วก็ตรงถนนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคลองนะคะ คลองเนี้ยสามารถดึงน้ำออกมาใช้ ได้เลยนะคะ ในสวนเราก็ดึงน้ำจากตัวคลองเนี่ยมาใช้ในสวนเราเหมือนกันนะคะ แต่ในสวนเราก็มีการขุดคลองนะคะ รอบเพราะว่าเจ้าของอะค่ะ เดิมทีเดียวอะอยากทำรีสอร์ทอยากแบบว่าเอาเรือลงไปพายน้ำได้ เอาเรือลงไปพายในน้ำได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยขุดคลองไว้ในสวนนะคะ รอบเลยนะคะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดินเข้ามาเนี่ยค่อนข้างร่มรื่นมากเลยนะคะ ในสวนเนี่ยปลูกไม้พยุงประมาณ200ต้นนะคะ สักทองประมาณ100ต้น มะยงชิดก็ประมาณ100นะคะ มะม่วง50นะคะ พยุงเรามีอายุประมาณ17ปีแล้วนะคะ อีกประมาณ3ปีก็สามารถ เอาไปขายได้เนาะ ถ้าใครรู้จักพยุงเนี่ยเอาไปขายเป็นทีนึงอ่ะคิดเป็นคิวหนึ่งคิวหนึ่งก็มีราคาหลักแสนนะคะ อันเนี้ยที่ราคาบ้านค่อนข้างสูง เพราะว่ามันมีไม้ที่มีมูลค่าค่ะ สามารถไปขายต่อได้อีกอะค่ะ มันก็เลย ราคาจะดูค่อนข้างสูง แต่ถ้าใคร รู้จักพวกไม้มีค่าค่ะ ก็สามารถคำนวณบวกลบคูณหารได้เลยนะคะ กว่าเราจะปลูกไซส์ขนาดเนี้ยมันใช้ระยะเวลา ค่อนข้างเยอะเลย ด้านนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ แล้วก็มันเชื่อมไปยังคลองที่เราขุดรอบๆเลย มีปลาไว้ คุณลุงเลี้ยงปลาไว้ค่อนข้างเยอะเลยปลาค่อนข้างตัวใหญ่เลยนะคะ เข้ามานะคะ จะร่มรื่นมากๆเลย ลูกค้าเข้ามาจะแบบชอบมาก ข้างนอกเนี่ย เป็นท้องนา แล้วท้องนาก็ดูร้อนดูแล้งนะคะ แต่เข้ามาในตัวสวนของเราบ้านของเราเนี่ย ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยนะคะ อยู่ในนี้คือไม่ต้องออกไปไหนเลย เดี๋ยวพาไปดู แล้วคุณป้านะคะ ภรรยาคุณลุงก็จะปลูกพืชสมุนไพรนะคะ ปลูกเยอะเลยพับพึงนะคะ ตีพลาพริกไทย ปลูกเยอะเลย แล้วก็ชะมวงนะคะ ชะมวงก็เป็นไม้กินยอดนะคะ อันนี้ตามภาษาคนหลังเกษียณนะคะ ก็ไม่รู้ทำอะไรก็ปลูกต้นไม้นะคะ ชอบทานอะไรก็ปลูกไม้ตามที่เราชอบทานเนาะ เข้ามาก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นบ้านหลังหลัก2ชั้นที่คุณลุงอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้คุณลุงนำชมนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีครับอันนี้คุณลุงกิตนะคะเจ้าของบ้านค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ ทำไมคุณลุงถึงจะขายอะคะเพราะว่าสวนค่อนข้างสวยมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ลุงก็อายุเยอะแล้ว ก็อยาก พักผ่อน
พักผ่อน <laughs> ท่องเที่ยวคุณลุงอยากท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเกษียณมาค่อนข้างนานละค่ะแล้วจะเที่ยวยังไม่คุ้มเลยนะคะใช่
ท่องเที่ยว ครับ ครับ ครับครับ ยังไม่ทั่วโลก
ค่ะ <laughs> คุณลุงอยากไปเที่ยวรอบโลกนะคะ
ครับ
ส่วนบ้านตัวนี้ก็คือ เป็นบ้าน2ชั้นนะคะมี5ห้องนอนเนาะ
ครับ ข้างนอนครับ
5 ห้องนอน
ห้องครัวห้อง
ห้องครัว ห้องทานอาหาร
อาหาร แล้วห้องรับแขก
ห้องรับแขก ค่ะ
มีแอร์ทั้งหมด8ตัวครับ
อ๋อแล้วอันนี้ให้หมดเลยไหมคะแอร์8 ตัวเดี๋ยวรบกวนคุณลุงพาชมบ้านหน่อยนะคะ
ให้หมดครับ อ๋อได้ครับได้ครับ
ค่ะ บ้านของเรานี่ปลูกโดยวิศวกรใช่ไหมคะเนี่ย
วิศวกรครับ
อ๋อ
ช่างโลดช่างโลด
ช่างโลด
ครับครับ
ฐานรากค่อนข้างแข็งเลยนะคะตัวบ้านยังไม่ได้ทรุดเลยนะคะเหล่ง
แข็งแรง ไม่ทรุดครับ
แล้วก็พื้นอันนี้เขาก็ปูเหมือนหินแกรนิตเนาะหิ
เป็นเขาเรียกอะไร
นล้างอะไร
หินล้างหินล้างครับหินล้างครับ
ค่ะเป็นหินล้างเนาะ นี่เข้าไปนะคะ
ครับ
ก็มีมุ้งลวดนะคะค่ะ
ครับ
พื้นปูกระเบื้องนะคะ
ครับ
เข้ามาก็จะเจอห้องน้ำนะคะด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
ครับ ครับ
ขออนุญาตนะคะนี่จะเป็นห้องน้ำ ก็จะเป็นชักโครก
มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ค่ะอันนี้ให้ไหมคะเครื่องทำน้ำอุ่น
ให้ครับไม่เอาไป
ให้หมดเลยเนาะ
ให้ไม่เอาไปไม่เอาไป
ค่ะคุณลุงก็แจ้งว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะจะเป็นแอร์8ตัวเนี่ยให้หมดเลยนะคะ
ครับ
ตู้เตียงนะคะตู้เตียงให้ตู้เย็นหลังใหญ่ให้เนาะ
ให้ครับ ให้ครับครับ
เข้ามาดูห้องครัวก่อนเจอมาก็จะเจอห้องครัว
ห้องครัว ครับ อ่า
จะเป็นห้องครัวนะคะ
ครับมีตู้เย็นหลังใหญ่ให้เลยครับ
ค่ะ อันนี้ตู้เย็นหลังใหญ่นะคะ
ครับ
ให้นะคะอันนี้ก็ครัวก็จะบิ้วเป็นครัวปูนนะคะมีซิงค์คู่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
มีที่ดูดควันมี
ที่ดูดควันนี้ก็ยกให้ครับ
ค่ะเตาแก๊สนะคะ
เตาแก๊สครับ
มีที่เก็บของ
ครับ
นะคะ แล้วก็พอมาเจอตรงนี้จะเป็นห้องอาหารก็จะมีติดแอร์นะคะ
ครับมีติดแอร์ครับ
ติดแอร์
ครับ
ส่วนโต๊ะอาหารตัวนี้จะเป็นพยุงอันนี้คุณลุงไม่ได้ให้นะคะโต๊ะหมุนคุณลุงขอเอาไปด้วยเพราะว่าเป็น เหมือนรักไม้ตัวนี้
<laughs>
<laughs> โต๊ะตัวนี้คุณลุงไม่ได้ให้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีพัดลมนะคะแล้วก็ห้องนอนเนาะด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอน
ครับ ครับห้องนอนข้างล่างมี3ห้องครับ
ข้างล่างมี3ห้องนอนเนาะ
1 2 3ครับ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไล่มาก่อนนะคะ อันนี้ห้องนอนที่ 1นะคะ
ครับ ที่2 ครับ
ที่ 2ด้านนู้นจะเป็นห้องนอนที่3นะคะ
3ครับ ข้างบนจะมีห้องโถงกลางนะ
ค่ะ ขออนุญาตดูห้องนอนนิดนึงนะคะ
ครับเชิญครับ
นี่นะคะห้องนอน
ครับ
คุณลุงให้ที่นอนให้เตียง
ให้ที่นอนให้เตียง
ให้ตู้นะคะ
ให้ตู้
ค่ะ
ครับ
ตู้ที่เป็นไม้แบบนี้คุณลุงให้แต่จะมีตู้หลังหนึ่งที่เป็นไม้สักเนาะที่คุณลุงไม่ได้ให้
อายุ100 ปีไม่ให้
100 ปีอันนั้นก็คือเป็นของที่ระลึกนะคะคุณลุงไม่ได้ให้
ครับครับ ครับ เชิญข้างบนนะครับ
ค่ะแล้วก็จะเป็นข้างบนขึ้นไป ข้างบนอีก2ห้องนอน
ครับและมีห้องโถงกลาง
ค่ะ บ้านไม่ทรุดเลยนะคะปลูกแบบก่อสร้างอย่างดีเลย
ครับมาวิศวกร
ค่ะ
คุณ สร้างนะครับ อันนี้ห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำด้านบนนะคะ
ครับนี่ห้องนอน
ห้องนอน
ห้องนอนใหญ่
ห้อง
ห้องนอนใหญ่ครับ
นี่นะคะมีแอร์ทุกห้องเลยนะคะที่เนี่ย
มีแอร์ทุกห้องครับ
ค่ะ ให้
รับรองนอนเย็นฉ่ำสบายครับ
เย็นฉ่ำ
ครับห้องนี้ก็นอนได้เป็นห้องกลาง
ค่ะ ห้องกลางก็
ครับ
ห้องน้ำอันนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นไหมคะ
มีครับ น้ำอุ่นก็มียกให้เหมือนกัน
นี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังนู่นก็เป็นระเบียงเปิดไปเป็นระเบียง
เป็นระเบียงครับ ครับ
เดี๋ยวหนูดูทางหน้าต่างก็ได้ค่ะเนี่ยนะคะ
ครับครับได้ฮะ
อันนี้ค่ะเป็นระเบียงเปิดออกไปได้ไปทานกาแฟตอนเช้าๆได้เนาะ
ครับครับ
มีกล้องวงจรปิดด้วยอันนี้คุณลุงให้ไหมคะ
ให้ครับให้ครับไม่
ให้ ที่บ้านมีอินเทอร์เน็ตไหมคะมี Wi-Fi ไหม
โอ้มีครับนี่ครับ
มี ค่ะมี Wi-Fi นะคะ
เนี่ย ครับตัวนั่นอยู่นั่นนะ
ใครที่เบื่อกรุงเทพเนาะอยากจะมาทำงานอยู่ต่างจังหวัดที่นี่เหมาะเลย Wi-Fi แรงเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับครับอันนี้ก็ห้องนอนหนึ่งนะ
ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
ครับ
หนูขออนุญาตนะคะ
ครับครับ ห้องนอน ก็มีตู้ใบหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ตู้ นะครับมีตู้ก็ยกให้ เหมือนกันมีแอร์นะ
นะคะอันนี้ทำฝ้าสวยเลยมีแอร์
ครับครับครับ
ค่ะสวยเลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปดู เรือนอเนกประสงค์กันนะคะคุณลุง
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ อ๋อห้องอ่านหนังสือ
ห้องอ่านหนังสือห้องรับแขก
ห้องทำงาน อันนี้แท้งน้ำเหรอคะ
แทงน้ำครับ
ค่ะอันนี้ให้ไหมคะ
ให้ครับไม่เอาไปเลย
มีปั๊มน้ำกี่ตัวคะที่เนี่ย
3 ตัว
ให้ไหมคะ
ให้ครับ
ให้
ปั๊มน้ำขึ้นข้างบนอยู่หลังนู่นอันนี้ปั๊มน้ำจากสระขึ้นมา
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วก็ปั๊มน้ำในนู่นน่ะในหอถังนู่นก็มีครับ
อ๋อมีถังอีกโอ้มีถังสำรองเยอะเลย
ครับ
ค่ะ ค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของคุณลุงนะคะ
ห้องทำงานห้องอ่านหนังสือห้องรับแขกด้วย
ห้องอ่านหนังสือ ค่ะคุณลุงเป็นข้าราชการนะคะก็เลยหนังสือค่อนข้างจะเยอะหนูขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะเนี่ยค่ะ
เดี๋ยว ตรงนี้นะตรงนี้มันจะแจ่ม
โอเคค่ะ อันนี้ห้องอ่านหนังสือ
ครับ
เราสามารถดัดแปลงเป็นห้องรับแขกได้เลยนะคะเนี่ยคุณลุงสร้างไว้อย่างดีเลยนะคะปูกระเบื้องไว้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ด้านนอกออกไปก็จะไปเจอตัวคลองที่คุณลุงขุดไว้นะคะ
ครับ
บรรยากาศดีเลยตอนเย็นๆนะคะ
ครับ
นี่นะคะ เนี่ย พายเรือได้ถ้าจะดีนะคะอันนี้คุณลุงขุดลึกไหมคะคลองเนี่ย
ขุดไว้3 เมตรนะ3 เมตรกว่า
3 เมตร แล้วน้ำแห้งไหมคะหน้าแล้ง
ไม่แห้งครับ
ไม่แห้งมีน้ำตลอดเลย
ไม่แห้ง มีอยู่ทั้งปีครับ
มะพร้าวนี่มะพร้าวอะไรคะ
พร้าวน้ำหอมฮะ
น้ำหอม
จากบ้านแพ้วสมุทรสาครนะ
อ๋อ ให้ลูกยังคะ
ให้ลูกแล้วฮะให้ลูกแล้วฮะ
ให้ลูกแล้ว ของเราแนวเขตที่ดินนี่ก็เสาสีแดงนี่ใช่ไหมคะ
ใช่เสาสีแดงเนี่ยครับ
อ๋อตัวคลองนี่ก็ถือว่าเป็นรั้วธรรมชาติเลยใช่ไหมคะฝั่งเนี้ยอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
โอเคอันนี้ดูคุณลุงแบบ เป็น ดูที่นั่งอะค่ะเป็นสแตนเลสนะคะแล้วก็ประตูก็ประตูกระจก
ครับครับ อันนี้ก็มานั่งตอนเย็นๆรับลมนะหรือเช้าๆก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะทานกาแฟเนาะ
ครับหรือคุยกันนะฮะ
ค่ะ
ได้เลย
บรรยากาศดี
ครับ
ด้านนี้คุณลุงจะพาไปชมเรือนอเนกประสงค์นะคะอันนี้เรือนรับรองเนาะไว้รับรองเพื่อนๆนะคะ
ครับเรือนรับรองอเนกประสงค์ ครับ
หรือว่าใครจะต่อเติมทำเป็นที่พักเนาะ
ก็ได้ครับ
รีสอร์ทได้เลยนะคะในเนี้ยเพราะว่าในซอยเราอะค่ะเห็นมีคนทำรีสอร์ทอยู่ด้านใน
ได้เลยครับ
4-5 หลังใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะตรงเนี้ยอยู่ใกล้กับโรงเรียนเตรียมทหารเนาะห่างประมาณสัก6 กิโลเองทางไปตรงหนองเลียค่ะก็จะทะลุโรงเรียนเตรียมทหารได้
ครับ ครับครับ
จากบ้านเราไปโรงเรียนเตรียมทหารประมาณ6 กิโลนะคะ ถ้าสมมุติใครอยากทำเป็นรีสอร์ทก็เหมาะนะคะตรงนี้
ครับ
ก็
ที่ข้างหลังนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
ถ่ายห้องน้ำให้ดูก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่แกงครับรับรอง
เราไม่แก่ ของหนูส่วนใหญ่ถ่ายจะตรงปกอยู่แล้วค่ะ
เนี่ยครับไม่แกงครับ
ค่ะอันนี้ก็จะมีห้องน้ำ
ครับ ปูกระเบื้องเรียบร้อยครับ
ค่ะทำอย่างดีเลย
ครับ
น้ำของคุณลุงเนี่ยใสมากเลยนะคะ ขนาดเรือนรับรองเนี่ยพื้นก็ปูกระเบื้องไว้นะคะตัวบ้านทำยังไงห้องรับรองก็ทำอย่างนั้นเลยนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปดูอีกหลังหนึ่ง
ครับ
ด้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหลังใหญ่หน่อย เป็นอาคารหลังใหญ่
อันนี้เป็นโรงรถแล้วก็คู่กับ ห้องเก็บพัสดุครับ
อ๋อค่ะ
โรงรถก็จอดได้2 คันนะครับ
ค่ะ
ห้องพัสดุเปิดให้ดูก็ได้
ค่ะ
มีอะไรบ้าง เนี่ยมีพัสดุแบบ
ค่ะ อุปกรณ์ทางการเกษตรเนาะ
อุปกรณ์ทางการเกษตร
เครื่องมือช่างอะค่ะ
กล่องอะไรต่อมีอะไรที่
อันนี้ดัดแปลงเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ ตีฝ้า
ดัดแปลงเป็นห้องนอนก็ได้เอาห้องน้ำใส่เข้าไปก็เป็นห้องพักได้
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โรงรถ2โรงนี้เป็นห้องพักก็ได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าโครงสร้างเราทำไว้อย่างดีเลย
ทำไว้แข็งแรงแล้วครับ
ค่ะค่ะ
นะ
ในสวนเราพาไปดูในสวน ในสวนก็ถ้าเป็นไม้มีค่าก็จะเป็นพยุงใช่ไหมคะคุณลุง
ครับไม้
พยุงมีประมาณ200เนาะ
พยุง200ครับ
อายุประมาณ17ปีได้ไหมคะ
17 ปีครับ
อ๋อ อันนี้สมมุติคุณลุงคะ ถ้าเราจะขายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนต้องอายุเท่าไหร่มันถึงจะขายได้อะคะพยุง
พยุงเริ่มที่20 ปีขึ้นนะ
20 ปีขายได้ ราคามันประมาณเท่าไหร่คะต่อคิว
ก็ดูใน YouTube ใน Google ก็บอกว่าคิวละ100,000 ถึง 200,000 บาท
ค่ะ
หมายความว่าลูกบาศก์
ค่ะ
เมตรเนี่ยนะ
ค่ะ
สูงเมตรกว้างเมตรยาวเมตรเนี่ยนะ
ค่ะ อันนี้ก็ถ้าจะขายจริงๆก็อีกแค่3ปีเนาะ
ครับ
ลูกค้าซื้อไปก็ได้เงินแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นพยุงนะคะ ส่วนพยุง
ครับ ครับสวนพยุงครับเป็นแถวไปเลยครับ
เป็นแถวเลย คุณลุงแบบมาปลูกตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
แล้วก็ผลไม้มะม่วง
อันนี้ นี่ R2E2 ครับเนี่ยม่วงแอปเปิล2 ต้นเนี่ย
อ๋อมะม่วงแอปเปิล R2E2
ครับ
ต้นใหญ่
ครับข้างหลังนั่นก็คือ มะยงชิด
มะยงชิดนะคะ
มีประมาณ100 ต้น
ค่ะ มะม่วงก็ประมาณ50เนาะ
มะม่วงฮะก็อาจจะมันฮะไม่ต่ำ
ประมาณ 50
ประมาณสัก30นะ
อ๋อประมาณ
สัก 30นะ
ค่ะ
เงาะมีอยู่8 ต้น
ค่ะ
ออกลูกแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับออกลูก
มะยงชิดนี่ก็ไซส์นี้ก็คือออกลูกแล้วเนาะ
แล้วครับ
ค่ะ แต่ปีนี้นี่ผลผลิตมันไม่ได้เนาะ เพราะว่าฝนมันตกชะดอกไป
ครับ ผล ครับอากาศเปลี่ยนแปลงก็เลย
ค่ะ
ไม่ได้ นะครับ
แล้วที่คุณลุงถึงฝั่งนู้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เป็นต้นสักใช่ไหมคะ
ครับนั่นต้นสักต้นไม้พยุง
ค่ะ
แล้วก็มะยงชิดนั่นนะครับ
ค่ะ
ฝั่งนู้น
ค่ะ
ก็ ทางนู้นก็3 ไร่ 3 งาน
ค่ะ
86 ตารางวา
ค่ะ
อันนู้นนะ
อันนี้รวมๆแล้วขาดอีกนิดเดียวก็17ไร่เนาะ
ครับขาดอีกนิดเดียวครับ
3 โฉนดนี่ก็เกือบ17ไร่อะค่ะ
ครับเกิดไป7 ไร่ ยกให้หมดเลยครับ
ค่ะ คุณลุงยกให้หมดน่าอยู่นะคะ น่าดูต้นไม้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ
นี่พยุงแบบต้นใหญ่มาก
ครับ
จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันมีวิวเขาด้วยนะคะวิวเขาจะอยู่ทางทิศเหนือ
ครับทิศเหนือครับ
ด้านเนี้ย ค่ะเดี๋ยวดูจากภาพมุมสูงอะค่ะ
ครับ
จะเห็นวิวเขาเพราะตรงเนี้ยอย่างที่บอกก็คือใกล้โรงเรียนเตรียมทหาร
ครับ ครับ
แล้วก็ดูเนี่ยคุณลุง ทำคลองไว้นะคะ
นะครับฝั่งนู้นก็คือ
รีสอร์ทเนาะ เนี่ยที่ทำรีสอร์ทที่บอกว่าฝั่งนู้นเขาทำรีสอร์ท
รีสอร์ทนะ ครับรีสอร์ทครับ เป็นรีสอร์ทแล้วนี่ก็เป็น สวนสักของลุงนะสวนไม้พยุงแล้วก็มีมะยงชิดบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ของเนี่ยแหละค่ะที่เราจะขายนะคะสวนสักเนี่ย
ครับ ครับ
สวยมาก
สวยมากครับ
ค่ะ
นะครับ
บรรยากาศดี
ครับ
อย่าเพิ่งบอกว่า35ล้านแพงเนาะลอง
มาดูก่อนนะ
มาดูก่อนแล้วก็ลองแบบเริ่มต้นทำคุณลุงทำตั้งแต่ผืนนาใช่ไหมคะ
ครับตั้งแต่เป็นนายังมีข้าวปลูกอยู่เลยครับ
ค่ะ
ลุงซื้อแล้วก็บอกให้เขาเก็บข้าวไปแล้วลุงถึงมาเริ่มปรับปรุง
ค่ะ กว่าจะได้ขนาดนี้นะคะโห
ครับ
ยาก
ครับ ก็มี มังคุดนะ
ค่ะอันนี้มังคุด
ก็เริ่มจะออกได้แล้วเพราะว่ามันหลายปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ทุเรียนเนาะทุเรียนก็คุณลุงก็ปลูกไว้เห็นคุณป้านับไว้
ทุเรียนมีอยู่ 6-7 ต้นนะแต่ได้ผลแล้วต้นหนึ่งปีที่แล้วออกมา2
ค่ะ อืม
ลูกได้ทาน2 ลูกฮะ
อืมพันธุ์อะไรคะคุณลุงปลูกไว้
พันหมอนทองครับ
หมอนทอง
หมอนทองฮะ
ข้างหลังก็มีไผ่เนาะคุณลุงปลูกต้นไผ่ไว้
มีไผ่
ค่ะ
ก็จะมี ไม้ ที่ปลูกไว้ไม้มงคลไม้มะค่า
ค่ะ
แต่ยังไม่โตนัก
ค่ะ
ไม้มะค่า นะครับ แล้วก็จะมีมะม่วงมีมะยงชิด
ค่ะ ค่ะ
มีไผ่ใช้งานอยู่สองกอ
ค่ะ
สามกอนี่กอนี้สามกอ
ค่ะ เป็นไผ่ที่ตัดไม้ขายเนาะ
ตัดไม้ครับเอามาใช้งานได้
ค่ะใช้งานได้
ครับ นี่ก็เป็นมะม่วง
ค่ะ
นะ
มะม่วงกำลังแตกช่อ
มะม่วงก็เป็นมะม่วงงามเมืองย่าเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขียวใหญ่ลูกใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ลูกละกิโลกว่าๆครับ
ค่ะ อันนี้ถ้าใครมีทุนเนาะเอามาทำเป็นรีสอร์ทเนาะทำโฮมสเตย์อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เหมาะเลยครับเหมาะเลยเพราะว่า
ค่ะ
สามารถที่จะเอาบ้านสำเร็จรูปหลังเล็กมาวาง
ค่ะ
แล้วก็เดินในสวนโอ้บรรยากาศ ดีมากครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านมีอารมณ์สุนทรีมากท่านจะทำบ้านแบบบ้านทาซานนะครับ
ค่ะ
นะสูงขึ้นไป
ค่ะ
ให้คนทำบันไดลิงขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
ก็จะได้เพราะ
ค่ะเพราะว่าต้นไม้เราใหญ่มากเลย
ต้นไม้เราใหญ่แล้วสูงฮะ
ค่ะเนี่ยดูแต่ละต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ
แล้วกลางคืนอากาศจะเย็น
ค่ะ
นะแล้วฤดูร้อนเนี่ยก็อากาศก็จะอย่างเงี้ยฮะเย็น
ค่ะเพราะว่าที่นี่ต้นไม้เยอะหนูเข้ามาเนี่ยสองฝั่งเนี่ยแตกต่างกันเลยตรงเนี้ยเย็นมากเพราะว่าเราได้ร่มต้นไม้ตรงนู้นน่ะอ้าวเลยอย่างเงี้ย
นะมัน ครับ ครับ ครับ
เดินในสวนค่อนข้างบรรยากาศดี
ครับ
เพราะว่าที่
ครับ
มานำเสนอขายที่ดินแปลงเนี้ยเหล่งมองว่ามันคุ้มตรงที่ต้นไม้นั่นแหละค่ะต้นไม้เยอะมากๆเลยแล้วก็
ครับ เยอะมาก
ลูกค้าเหล่งบางท่านเขา เป็นคน รักต้นไม้ค่ะเขาก็จะแบบว่าชอบอยากมีสวนที่มันโตแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อ๋อครับ อ่า
เจอแปลงนี้คุณลุงจะขายพอดีก็เลยเอามานำเสนอให้ค่ะ
ครับแล้วมีไม้ปักใต้นะสตอ
ค่ะ
ได้ผลแล้วมีอยู่ต้นหนึ่งนอกนั้นก็ยังรอการได้ผลอยู่มีเป็น 10ต้นเลยฮะ
ค่ะ ค่ะที่ปลูกไว้เนาะ
สตอต้นมัน
ค่ะ
สูงกว่าไม้อย่างอื่น
เพราะว่าคุณป้าเป็นคนใต้
ครับ
นะคะก็จะเอา
แล้วก็
สตอมาปลูก
ไอ้ไม้ในครัวก็เนี่ย พริกไทย
ค่ะ
ลุงมีเป็นสิบสิบต้นเลยครับพริกไทย
ค่ะ อันนี้ไฟฟ้าประปานี่สะดวกสบายเลยใช่ไหมคะประปามีพร้อมหมดเลย
มีพร้อมครับ ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ต
ค่ะมีพร้อม
มีพร้อมครับ
ค่ะ มาลงทุนได้เลยและอีกอย่างหนึ่งเรามองเลยนะว่าจริงๆแล้วก็
ครับ
ลุงไม่เอาอะไรไปเนาะเอาหิ้วกระเป๋าใบเดียวเนี่ยก็เข้ามาอยู่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า ครับ เตียงนอนที่นอนมีให้พร้อมครับแอร์เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ พูดถึงการเกษตรลุงก็มีหอแทงน้ำ
ค่ะ
มีปั๊มน้ำปั๊มน้ำมี3ตัว
ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้สบายครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรอีกแล้ว สำหรับเรื่องปั๊ม
ค่ะ เดินมาร่มรื่นมาก
ครับ
นี่ขนาดเป็นช่วงบ่ายนะคะ
สูบน้ำจากบ่อน้ำตื้นมาขึ้นหอถังไว้
ค่ะ
เรามีปั๊ม
อันนี้จะเป็นหอแท้งน้ำนะคะ
ครับ
ที่คุณลุงทำ
ครับ
ปั๊มน้ำไว้
เป็นปั๊มอัตโนมัติครับปั๊มอัตโนมัติ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็เก็บอุปกรณ์ได้เนาะ
ครับ
ทำแข็งแรงเลย
ครับแล้วมีปั๊มอัตโนมัติ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าทำสวนต้องใช้น้ำเยอะ
ครับ
แล้วอันนู้น
ยกให้หมดครับไม่เอาอะไรไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็นั้นเป็นบ่อน้ำตื้นนะคะ
บ่อน้ำตื้นครับ
ค่ะแล้วแท้งที่บอกว่าที่มีสต็อกไว้
อันนั้น เป็นแท้งน้ำฝน
อ๋อแท้งน้ำฝน
นะลองจากหลังคาเลยครับ
ค่ะ
เอาไว้ใช้หน้าแล้งเผื่อ น้ำขาดแคลนหรือประปาเสียหายหรือว่า เครื่องกรองน้ำเราเสียอะไรเงี้ยเราใช้น้ำฝนได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันล้นเราก็ปล่อยลงคลอง
ค่ะ
นะครับ นั้น ก็มันลงทุนไว้หมดแล้วก็
ค่ะ
อยู่ได้เลยครับ เราก็อยู่ได้เลย
ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าจะวัดพิกัดนะคะลูกค้าวัดจากตัวถนนเส้น 33 สุวรรณศรก็ได้นะคะ เข้ามายังบ้านของเราเนี่ยประมาณ 2 กิโล หรือวัดหนองลีนะคะ ก็เข้ามาก็ประมาณ 2 กิโลนะคะ ระยะห่าง โรงเรียนเตรียมทหารประมาณ 6 กิโลนะคะ โรงพยาบาลบ้านนานะคะ 12 กิโล ตัวเมืองนครนายกโรงพยาบาลนครนายกนะคะ ประมาณ 13 กิโลนะคะ ศูนย์การแพทย์พระเทพนะคะหรือว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระเทพแถวองครักษ์นะคะห่างจากบ้านของเรา30 กิโลเขื่อนขุนด่านนะคะห่างจากบ้านของเรา30 กิโลหรือว่าระยะจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ77 กิโลเนาะ ขนาดที่ดินแหล่งทวนอีกทีหนึ่ง16 ไร่ 3 งาน 23 ไร่23 ตารางวานะคะ16 ไร่ 3 งาน 23 ตารางวา ราคา35 ล้านนะคะราคานี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ อยากให้มาชมก่อนเนาะมาดูความคุ้มค่าของตัว ต้นไม้พื้นที่นะคะกว่าจะทำได้ขนาดนี้ก็ใช้ระยะเวลาเนาะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะ บ้านและสวนที่นี่นะคะสามารถโทรหาเหล่งได้นะคะโทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะ add ไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะหากฟังไม่ทันนะคะลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ